สวัสดีครับ โจ๊กเมืองเสนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูวิธีการต่อไมค์นะครับ ไมโครโซ่นะครับ นี่ครับตัวนี้ ไมค์ราคา ห้าหกร้อยนะครับ ตัวนี้ ให้ดูรอบๆแล้วเรามาดูกันว่าสายไฟตรงไหน ต่อเข้าตรงไหน คู่มือนะครับ คู่มือมีบอกหมดนะครับสำหรับใครที่จะนำไปต่อในรถรุ่นอื่นนะครับ แต่รุ่นนี้ผมจะแนะนำเฉพาะโซนิกนะครับ ที่ผมใช้นะครับ ให้ต่อย้ำนะครับ คลิปนี้ผมทำให้ดูเฉพาะโซนิกนะครับ เผื่อใครจะนำไปใช้นะครับอ่าให้ดูว่ามีอะไรบ้าง วิธีการไล่สีนะครับ คือมีอะไรนี่ครับ อย่างเช่น ช่องที่หนึ่งนะครับ ที่เขาเขียนไว้เลขหนึ่งนะครับ มันจะเขียนแบบสีที่เขาบอกมานะครับ นี่ครับพิงค์นะครับ สีชมพู ก็จะเป็นพวกไฟเกียร์หนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้านะครับ มีสีต่างๆนะครับ สีเหลืองแดง สีเขียวดำ สีน้ำตาลขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เกียร์หกก็จะเป็นสี สีขาวแดงนะครับ นี่ครับหกนะครับ เกียร์หกคือโซนิกมันจะมีแค่ห้าเกียร์นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เผื่อพูดไปแล้วใครยังไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าผมจะมาบอกวิธีต่อเลยแล้วกัน สำหรับสายไฟที่ได้ใช้อยู่หลักก็จะมีอยู่ประมาณ สิบเส้นนะครับ สิบถึงสิบห้าเส้นประมาณนี้ไม่เยอะนะครับ อ่ะ สายที่ไม่ได้ใช้ ก็จะมีสายน้ำตาลแดงนี่นะครับ น้ำตาลแดง เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดทิ้งเลยแล้วกัน คือไฟพวกนี้มันจะเป็นไฟเกียร์หกนะครับ น้ำตาลแดงตัวนี้เป็นไฟ ไฟ ไฟเกียร์หกหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อนในคู่มือ น้ำตาลแดง ไม่ใช่นะครับ น้ำตาลแดงเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ พวกนี้ใช้กับรถหัวฉีดนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้ตัดทิ้งได้เลย ขาวแดงอย่างที่ผมบอกไปนะครับ นี่คือเส้นนี้นะครับ เป็นไฟเกียร์หกนะครับ เดี๋ยวจะบอกตัวไหนใช้ไม่ใช้นะครับ เผื่อทุกคนจะได้ไม่งงนะครับ สีเขียวน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เป็นไฟกาวแน่นอน ไปเลี้ยงหน้าปัดเรือนไม้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ แต่ผมไม่ได้ใช้ ผมตัดทิ้งเลยแล้วกัน เอาเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับโซนิกนะครับ สีน้ำเงินล้วนนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ สายไหนไม่ใช่ผมตัดทิ้งเลยนะครับ สี่เส้นนะครับที่ตัดไปทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูกันทีนี้ สายหลักๆเลยที่ต้องใช้คือเหลืองดำนะครับเหลืองดำตัวนี้ ที่ออกมาจากไมโครโซนะครับ ไปไหนเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ สายนี้ให้ต่อเข้ากับ พันเซอร์นะครับของรถนะครับ นี่ครับ เหลืองดำนะครับนี่ครับเราต่อปุ๊บนะครับ นี่ครับไล่สายไปเลยครับ มาเลย มาลงที่พันเซอร์นะครับ ของรถนะครับนี่ผมให้ดูนี่ครับวิธีการต่อ สายพันเซอร์ของรถผมคือ น้ำเงินเหลืองนะครับ นี่ครับ มันจะมีหลักๆอยู่แค่สี่เส้นนะครับ ถ้าออกมาจากจานไฟสังเกตดีๆนะครับ ให้ต่อเข้าที่สายสีน้ำเงินเหลืองนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นสายวัดรอบนะครับ น้ำเงินเหลืองนะครับได้ใช้นะครับตัวนี้อ่าผมให้ดูก่อน น้ำเงินเหลืองเป็นไฟวัดรอบนะครับ นี่ เราได้ใช้นะครับตัวนี้ แล้วก็ สายสีม่วงนะครับ สายสีม่วงจากไมโครโซนะครับ นี่เลยครับ สายสีม่วง จากไมโครโซนะครับเส้นที่สองนะครับ อ่ะมาดูไปตามๆกันคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เราก็ไล่มาเลย ให้นำมา จ้ำที่สวิตช์นะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ให้ลงที่สายสีแดงนะครับ สีแดงล้วนนะครับนี่ครับ สายสีม่วงนะครับของไมโครโซนะครับให้ลงมานำ มาต่อที่สวิตช์นะครับสีแดงนะครับ สีม่วงกับสีแดงนะครับนี่ครับมันจะตรงกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงนาฬิกานะครับไฟเลี้ยงเรือนไม้นะครับตัวนี้ หรือเราจะต่อไม่ต่อก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ต่อมันจะเซตค่าใหม่เรื่อยนะครับมันจะไม่จำค่านะครับสีม่วงนะครับของไมโครโซให้ต่อเข้ากับสวิตช์นะครับสีแดงนะครับสายสีแดงนะครับสวิตช์ของรถโซนิกนะครับ อ่าเป็นว่าเอาไปสองเส้นแล้วครับทีนี้ เรามาต่อกันที่ เอาเป็นไฟเกียร์ก่อนแล้วกัน นี่ครับชุดเกียร์ ไล่ยังไงนะครับ คือตัวนี้ผมใช้เป็น สายเดิมนะครับ ของปลั๊กโคโซ่เลยนะครับมาของไมโครโซ่นะครับ สายเดิมผมไม่ได้ตัดนะครับ มันก็จะคนละสีหน่อยนะครับกับสีนี้นะครับ ของรถโซนิกนะครับ ใครจะต่อตามก็ได้นะครับ ถ้าเอาง่ายๆคืออ่ะผมให้ดูชัดๆ นี่ครับปลั๊กมันจะคนละสีนะครับมันจะไม่ตรงกัน เดี๋ยวเรามาไปพร้อมๆกันทีนี้ มาต่อกันเลย สวิตช์นะครับ ถ้าหันเข้ามาอย่างนี้นะครับ มันจะมีบอกเลยนะครับ ถ้าหันหันปลั๊กนะครับ หันออกไปด้านนอกนะครับ อย่างนี้นะครับนี่สีชมพูนะครับจะเป็นไฟเกียร์หนึ่งนะครับนี่ครับเกียร์หนึ่ง สีแดงน้ำเงินนะครับ จะเป็นไฟเกียร์สองนะครับ สีเขียวดำนะครับเป็นไฟเกียร์สาม สีเหลือง แดงนะครับ เป็นไฟเกียร์สี่แล้วก็ น้ำตาลขาวเป็นไฟเกียร์ห้านะครับ เรามาดูกันเลย มันจะตรงกับที่ผมพูดไว้นะครับนี่ครับกับ กับช่องที่ไล่ไปนะครับกับสีนะครับนี่ครับใครไม่เข้าใจก็ดูตัวนี้ไปด้วย มันจะมาตรงกันนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไง ว่า สีไหนไปไหน ให้เราดูจากสายนะครับตัวนี้ มันจะขึ้นไปที่เรือนไมล์นะครับ มันจะตรงกันเป๊ะเลยนะครับกับไมล์เดิมนะครับถ้าเป็นสีนะครับ ถ้าให้ผมอธิบายก็คือสีชมพูนะครับของไมโครโซ่นะครับ จะตรงกับสายสีเหลืองนะครับเหลืองแดงนะครับ ของปลั๊กนะครับ นี่ครับ สีชมพูนะครับตัวนี้เป็นไฟเกียร์นะครับพูดย้ำอีกนะครับไฟเกียร์นะครับสีชมพูของปลั๊ก KOSO นะครับ จะตรงกับสายสี เหลืองแดงนะครับนี่ครับเหลืองแดงนะครับเป็นไฟเกียร์หนึ่งนะครับ สีน้ำเงินแดงนะครับของปลั๊ก KOSO นะครับ จะตรงกับ สีดำน้ำเงินนะครับนี่ครับที่มีลายจุดนะครับสีดำน้ำเงินนะครับนี่ ช่องที่สองนะครับ แล้วก็ สีเขียวดำของปลั๊ก KOSO นะครับ จะตรงกับสีขาวน้ำเงินนะครับ ของปลั๊กเดิมนะครับ แล้วก็เกียร์สี่จะเป็น เหลืองแดงนะครับ ของปลั๊ก KOSO นะครับ สีเหลืองแดงของปลั๊ก KOSO จะตรงกับ สีแดงนะครับ สีแดงขาวนะครับ ของปลั๊กเดิมนะครับของโซนิกแล้วก็มาเป็น เกียร์ห้านะครับ จะเป็นไฟ เกียร์ห้า น้ำตาลสีน้ำตาลขาวของปลั๊ก KOSO นะครับ จะตรงกับ สีน้ำเงินแดงนะครับนี่ครับเส้นนี้ เอาง่ายๆเลย หรืออีกวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่เข้าใจ จะอธิบายให้ชัดๆเลย ถ้าหันเข้าหาตัวเองอย่างนี้นะครับ นี่ครับถ้าหันถ้าหันปลั๊กถ้าถอดออกมาแล้วถ้าหันปลั๊กเข้ามา จะมีปลั๊กแค่ห้าตัวนะครับห้าห้าเขี้ยวที่เราได้ใช้นะครับตัวนี้เป็นปลั๊กหกรูแต่เราใช้แค่ห้านะครับ ถ้าหันเข้าหาตัวเองอย่างนี้นะครับ สังเกตเลยขวาบนนะครับเป็นสีชมพูนะครับนี่ครับขวาบน แล้วก็ตรงกลางนะครับ เป็นแดงน้ำเงิน แล้วก็ซ้ายมือนะครับ เป็นสีเขียวดำนะครับสามเส้นบนนะครับสามเส้นบนจำไว้นะครับสามเส้นบน แล้วก็ มุมล่างนะครับคือช่องนี้นะครับ จะเป็น เหลืองแดงนะครับสีเหลืองแดง ตรงกลางนะครับเกียร์ห้าเป็นน้ำตาลขาวนะครับสังเกตง่ายๆเลย นี่ครับ ให้ผมไล่นะครับสีชมพูเกียร์หนึ่งนะครับ นี่สีชมพูเกียร์หนึ่ง น้ำเงินแดงเกียร์สองนะครับ เขียวดำเกียร์สาม เหลืองแดงเกียร์สี่ น้ำตาลขาวเกียร์ห้า เข้าใจนะครับตัวนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ หรือมีอีกวิธีหนึ่งเราจะรู้ได้ยังไง ว่าไฟเกียร์ขึ้นเกียร์ไหนก็คือไปเอา เรือนไมล์เดิมนะครับมาดู นี่ครับมันจะมีบอกหมดครับ นี่อย่างเช่น เกียร์ห้าของไมล์เดิมมันลงสีไหนเราก็ดูนี่นะครับ มันก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ น้ำเงินแดงนะครับนี่ครับอย่างเช่นนะครับวิธีการดูสายนะครับ เกียร์สี่นะครับลงแดงขาวอย่างนี้นะครับเราก็ดู มันจะได้ไม่งงนะครับ คือตัวนี้ผมไม่ได้ตัดต่อให้มันตรงสีนะครับคือผมเอาจาก ตามที่ผมดูแล้วมันน่าจะใช้ง่ายนะครับผมก็เลยเอามานะครับปกติแล้ว มัน ต่อแบบนี้ก็ได้หรือจะตัดแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับแต่ คือตัวนี้มันมาปักคู่กันแล้วผมก็เลยไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเส้น มาดู ไฟสวิตช์มือทีนี้อ่ะตัวไหน สีดำนะครับตัวนี้นะครับสีดำนะครับย้ำนะครับสีดำ ดำล้วน ตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับของเรือนไมล์นะครับ ไฟบวก ให้เราต่อเข้ากับสายสีขาว ของรถเดิมนะครับของ ของสายไฟโซนิกเดิมนะครับ อ่ะวิธีการดูนะครับ ดำนะครับ ต่อเข้ากับขาวนะครับ เหลืองขาวนะครับ ต่อเข้ากับสายเหลืองขาวนะครับ มันจะตรงกันเลยนะครับสีนี้ สีฟ้านะครับ ก็ต่อเข้ากับสายสีฟ้านะครับของไมโซนิกนะครับ แล้วก็ สีส้มนะครับก็ต่อเข้ากับสายสีส้มนะครับ เขียวแดงนะครับ เขียวแดงก็ต่อกับเขียวแดงนะครับของปลั๊กเดิมนะครับ สีเขียวล้วนนะครับตัวนี้สีเขียวนะครับ นี่ครับสีเขียว ต่อเข้ากับสายสีเขียวนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับนี่ครับ ตัวสวิตช์มือนี้ ปลั๊กจะตรงนะครับ สีจะตรงกันนะครับ แต่ ปลั๊กต้องตัดนะครับตัดมาใส่แบบนี้นะครับ สีค่อนข้างตรงกันนะครับ คือไล่ไม่ยากนะครับ เท่าที่ใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ คือ เซ็นเซอร์นะครับวัดความเร็วนะครับไปลงที่ล้อนะครับตัวนี้คงไม่ต้องบอกนะครับเพราะว่าเขามีมาอยู่แล้ว ต่อตรงได้เลย เดี๋ยวทีนี้ผมจะพามาดูวัดรอบว่ามันขึ้นไหม มา ดูกัน หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับในคลิปนี้ เปิดสวิตช์นะครับ ปึ๊บนะครับอ่ะ ไฟวิ่งขึ้น ไฟวิ่งปกตินะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจก็ ทักมาในกล่องข้อความนะครับเดี๋ยวผมจะไล่สีให้ละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวดูที่ ด้านล่างข้อความเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะ อธิบายไว้ ด้านล่างคลิปนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจ นี่สภาพเรือนไมล์นะครับใช้ปกตินะครับเปิดสวิตช์ขึ้น เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ให้ดู ใส่เกียร์ว่างนะครับเดี๋ยวนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับเห็นไหมครับ อ๋อ เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ เกียร์สี่ เกียร์ ห้านะครับนะ ขึ้น ครบนะครับเกียร์สี่ เกียร์สามเกียร์สอง เกียร์ว่างนะครับ นะครับมันจะโชว์อย่างนี้เลย ชุดหลักๆนะครับที่เป็นไฟเกียร์นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่ผมไล่ไปนะครับห้าเกียร์นะครับครบหมดนะครับ ตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับไฟเลี้ยงไฟบวก ไฟบวกจาก แบตเตอรี่นะครับมันจะเข้าตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นของโซนิกนะครับ คือตัวนี้มันจะไปต่อกับ ตัวนี้น่าจะเป็น สวิตช์ไฟเกียร์ว่างนะครับด้วย สีขาวของปลั๊กนะครับของรถไฟเลี้ยงโดยตรงก็จะมี สีม่วงนะครับไฟเลี้ยงที่เลี้ยงเรือนไมล์นะครับให้นาฬิกาติดตลอดนะครับ เราเอามาเข้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ สีแดงนะครับย้ำนะครับสีแดงจะมีไฟเลี้ยงขึ้นทันที เหลืองดำตัวนี้เป็น pulser นะครับจำไว้ดีๆนะครับเหลืองดำตัวนี้เป็น pulser นะครับ นี่นะครับหลักๆมีแค่นี้ครับที่ใช้เลย มีอยู่แค่ห้าเส้นนี้คือไฟเกียร์ว่างนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นไฟสวิตช์มือนะครับนี่ครับอีก ไม่กี่เส้นครับ อีกหกเส้นนะครับทั้งหมดที่เราใช้กันนะครับ ที่เหลือคือทิ้งได้เลย ผมว่าเรา ไม่น่าจะได้ใช้นะครับ ถ้าเป็นที่เหลือ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับไม่เข้าใจทักมาใน พิมพ์ข้อความด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ